สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับการรีวิวตัวเกม Banishers Ghosts of New Eden ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ
I vow to protect the living from the dead.
ทาง Focus Entertainment ผู้จัดจำหน่ายตัวเกม
Help those who didn't find peace.
Banishers Ghosts of New Eden ที่ได้เป็นสปอนเซอร์ ตัวเกมนี้ Focus Entertainment และ Don't Nod ได้ร่วมมือกันสร้างตัวเกม
This is my oath. That's
IP ใหม่ตัวนี้ออกมา กับเกมแนว Action RPG ที่ได้วางจำหน่ายแล้วกับในวันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์กับประเทศไทย บนตัวระบบเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 และ Xbox Series ตัวระบบทาง
Life to the living, death
Steam
to the dead.
วันนี้เราก็มาดูเรื่องราวเล็กน้อยกับตัวเกมนี้กันหน่อยนะครับ กับตัวเกม Banishers Ghosts of New Eden ที่เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่
We are banishers. Banishers. We end suffering for those who live.
16 คือปีค ศ 1695 กับตัวละครหลักคู่รักชายหญิง 2 คน ที่ชื่อว่าเลดและแอนเทีย ที่พวกเขานั้นก็เป็น
We bring closure to those who don't.
นักล่าผี และก็พร้อมที่จะปกป้องผู้คนจากการคุกคาม
I want us back, Red.
ของเหล่าวิญญาณผีสางและอสุรกาย ซึ่งในช่วง เริ่มต้นของตัวเกมนั้น
I want revenge on what killed me.
กับตัว ภารกิจสุดท้ายของแอนเทียเองนั้น เขาเองก็ได้ รับบาดเจ็บสาหัส
I want to live.
และก็ดันกลายเป็นหนึ่งในวิญญาณไปซะงั้นนะครับ ซึ่งก็ทั้งคู่เลดและแอนเทีย
As the man says, we face a choice.
ต้องพยายามค้นหาแก้ไขให้แอนเทีย
To kill,
หลุดพ้นออกจากตัวชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับเธอให้ได้
to be together again.
ตัวเกม Banisher ตัวเกมนี้นะครับก็เป็นเกมในมุมมองบุคคลที่ 3 กับตัว ภาพกราฟิกนั้นก็เรียกว่าแบบจัดเต็ม
Or do we part forever?
สมกับตัวเป็นเกม Next Gen ได้เลยนะครับ และตัวสัมผัสแรกจากการที่ผมได้เล่นเลยนั้นก็คือ speed ของตัวเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ movement ของตัวละครนั้น ค่อนข้างที่จะมีความรวดเร็วและลื่นไหล ไม่มีการอืดอาดยืดยาดให้เสียเวลานะครับ และเมื่อได้สัมผัสตัวระบบของการต่อสู้หรือตัว combat ของตัวเกมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นท่วงท่าที่ดูซ้ำๆเหล่า monster วิญญาณก็ไม่ได้มีความหลากหลายมาก ในช่วงเริ่มต้นอยากจะวางจอยเลย แต่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมผมถึงติดงอมแงมได้ขนาดนี้ แต่เมื่อเล่นเข้าสู่เนื้อเรื่องหลัก ผมต้องขอบอกเลยนะครับ ว่าดีกรีในเรื่องของการวาง story โครงเรื่องของตัวเกมนี้ ที่เรียกว่ามีบทสนทนาที่จัดเต็ม ยังกับมันเป็นตัวหนังแนวไสยศาสตร์ดีๆ ได้เรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ทางตัวเกมก็มีตัวระบบ skip ข้ามได้ทุกขั้นตอนนะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากจะเสพตัว gameplay เป็นหลัก เนื้อเรื่องเป็นรองเช่นผม ก็ทำให้ตัวเกมนั้นตัดฉากต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว และก่อนอื่นผมก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าตัวเนื้อหาตัวคลิปสั้นๆ ในตัวคลิปนี้ก็อาจจะมีตัวเนื้อเรื่องที่อาจจะ spoil นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ไม่ถึงตอนจบแน่นอนนะครับ เพราะผมเองนั้นวันที่ 13 กุมภายังเล่นตัวเกมนี้ไม่จบนะครับ แต่ก็คาดว่าจะเหลือเนื้อหาหลักอีกประมาณ 30%ก็คงจะเล่นจบได้พร้อมกับเพื่อนๆได้เหมือนกัน เพราะเวลาที่ตอนนี้ผมใช้เล่นไปอย่างเช่นบนตัวระบบของ Steam นั้น ต้องบอกเลยนะครับ ว่าตอนนี้มันก็อยู่ในระดับประมาณ 25 ชั่วโมงแล้ว ก็ถือว่าเป็นตัวเกมที่มีเนื้อหาไม่ได้สั้นอย่างแน่นอน และความรู้สึกหลังจากที่ได้สัมผัสระบบ gameplay ได้สักประมาณสัก 3 ชั่วโมงขึ้นไป ก็ทำให้รู้ได้เลยนะครับ ว่าตัวระบบ combat หรือการโจมตีที่ยังกักไว้ในช่วงต้นนั้น มันจะเริ่มมีความแปลกใหม่ตามระดับเลเวลที่อัพขึ้นจากการทำภารกิจหลัก
On the field.
หรือจะเป็น side quest รวมถึงตัวอาวุธ
Finally, targeting enemy weak points with your rifle will grant you a decisive upper hand.
ใหม่ๆที่ได้จาก การค้นหา หีบสมบัติและพลังเวท มนต์ที่สุดอลังการของแอนเทีย ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ มันยังคงซ่อนไว้ให้เหล่าเกมเมอร์ได้ทำการปลดล็อกไปพร้อมกับการดำเนินเรื่องของการผจญภัยในแต่ละหมู่บ้านแต่ละสถานที่ของโลก New Eden นั่นเอง และความพิเศษของตัวเกมนี้เมื่อมีดีในระบบเนื้อเรื่องด้วยแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าผู้เล่นสามารถที่จะตัดสินใจในบทลงโทษ หรือจะเป็นการให้อภัยกับเหล่าตัวละครในแต่ละบทของตัว chapter ตอนส่งท้ายได้เหมือนกัน แถมตัวแผนที่หรือระบบ map ของตัวเกมนี้ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะครับ ซึ่งเราจะแวบไปโน่นไปนี่ก่อนก็ได้ในบางจุดสำหรับคนที่อยากจะทะเลถลายแต่สุดท้ายก็ต้องใช้ skill และตัวความสามารถบางอย่างนำมาใช้เพื่อให้ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ส่วนตัวเรื่องระดับความยากล่ะ ถ้าเพื่อนๆเล่นระดับ story ก็ขอบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับ ไม่ได้มีอาการหัวร้อน หรือทำให้มึนแต่อย่างใด แต่ถ้าหากอยากจะเอาให้มันหัวร้อนหน่อย การลงดันแต่ละครั้ง มันก็ทำเอาให้ตึงมือ และก็เกิดอาการหัวร้อนได้เช่นกันนะครับ แต่ นั่นก็เป็นระบบของตัว combat แต่ในเรื่องของตัวปริศนาบางจุดของตัวเกมนี้ ก็ต้องบอกนะครับ เพื่อนๆอย่ามองว่ามันหมูนะ บางครั้งก็อาจจะทำให้หัวร้อน หรือบางทีก็เป็นสิ่งที่อยู่ใต้ตำตอซะงั้น บวกกับยังมีตัวโหมดถ่ายภาพให้แชร์กันได้อย่างจุใจ และหากเพื่อนๆถามว่าใครล่ะที่จะชอบตัวเกมนี้ ผมก็ต้องบอกเลยนะครับ ถ้าหากคุณชอบเกมแนวแอคชั่นอย่างตัวเกม God of War แล้วก็ ผมเชื่อเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะสิ่งที่เกมอย่าง God of War ได้ขาดหายไปในบางอย่าง ตัวเกมนี้ก็เรียกว่าใส่เข้ามาให้จนแทบจะสมบูรณ์ ทั้งตัวระบบร้านค้าการซื้อขาย การเก็บชิ้นส่วนแร่ธาตุหรือพืชพันธุ์ต่างๆ เพื่อที่จะนำมาอัปเกรดเลเวลของอาวุธคู่กาย หรือจะเป็นการเก็บเลเวลต่อสู้กับเหล่าวิญญาณต่างๆ แถมถ้าบวกกับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบดูภาพยนตร์แนวยุคโบราณที่มีเรื่องของสิ่งเร้นลับด้วยแล้ว พวกเครื่องรางของขลังบวกกับความเชื่อของพวกเวทมนต์มนต์ดำต่างๆ มากันแบบจัดเต็มนะครับ และหากใครที่สามารถเข้าถึงในเรื่องของตัวภาษาอังกฤษได้อย่างแตกฉาน หรือพอที่จะใช้ตัว Google Translate แปลไปด้วยแล้ว ผมก็ต้องบอกอีกว่ามันจะยิ่งสนุกมากขึ้น ส่วนคนไหนที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษหรือไม่ได้แข็งแรงนะครับ ตัวเนื้อเรื่องบางจุดก็พอจะเข้าใจกับตัวละครต่างๆ ที่พบเจอได้ในแต่ละสถานที่ หรืออาจจะถึงขั้นในการเดาตัวเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้าได้เลยเหมือนกัน เรียกว่าพูดข้อดีมาซะเยอะแล้วนะครับ ข้อเสียล่ะมีไหมกับเกมนี้ ผมก็บอกเลยว่ามีนะครับ ก็อย่างตัว map หรือตัวแผนที่ที่ค่อนข้างจะกว้าง และตัวภูมิทัศน์ของสถานที่นั้นก็ค่อนข้างสลับซับซ้อน ทั้งภูเขาโขดหินหน้าผา หรือจะลงถ้ำใต้ดิน ซึ่งถ้าเกมเมอร์คนไหนที่มีประสบการณ์การเล่นเกมแนวประเภทนี้ยังไม่สูงมากนัก ก็อาจจะมึนหัวและไปต่อไม่ถูกได้เช่นกันนะครับ และนี่แหละครับก็เป็นการรีวิวตัวเกม Banishers Ghosts of New Eden ที่จะทำให้เหล่าเกมเมอร์ได้ดำดิ่งไปในโลกคู่ขนาน ที่เชื่อมมิติไปมากันได้ระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย วันนี้เพื่อนๆพร้อมหรือยังกับตัวเกมที่จะทำให้เกมเมอร์ได้สนุกอย่างเต็มที่ครบรสบนเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen PlayStation 5 Xbox Series และทางระบบแพลตฟอร์มอย่าง
Or do we part forever?
Steam แล้วพบกันใหม่ในคลิป หน้า
Come out, wherever you are.
สวัสดีครับ
Come on, show yourself.
Red.
Every bloody time.